คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน 382 วัน 11 ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ 1 ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน 382 วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
แล้วก็สวัสดีนะฮะวันที่ 199 ของการเดินทางนะฮะก็ เราหายกันไป 3-4 วันนะเพราะว่า ไม่ได้ทำอะไรนะก็ส่วนใหญ่ก็จะพักผ่อนนะแต่ว่าวันนี้เราจะได้เลิกนะในการเดินทางนะครับวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะพักอยู่ที่นี่แล้วนะแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางเพื่อที่จะไป เข้าลาวนะฮะวันนี้ก็ มื้อเช้านะฮะมีอยู่แค่นี้นะตื่นสายนิดนึงนะเอา thank you ก็เหลืออยู่แค่นี้นะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทาน มื้อเช้าเสร็จไปเก็บของนะแล้วเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อโอเค ครับมึง โอเคฮะก็ ไปฮะ ไปลุยกันต่อ วันนี้เราจะข้ามด่านไปลาว จะข้ามได้หรือเปล่าไม่รู้นะไปลุ้นกัน โอเค ลาก่อนนะ ไปชู Backpacker House นะอยู่มา8 คืน ไปลุยกัน อ่า โอเคฮะก็ ตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะ นี่ด่าน นามิโอนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเราไปลุ้นกันดูดีกว่านะว่าสามารถ เอามอไซค์ผ่านไปได้หรือเปล่านะโอเคฮะเดี๋ยวมาลุ้นกัน เย้ ตอนนี้จะบอกว่าข้ามได้แล้วครับเย้สุดยอดนะฮะอันนี้จะเป็น หมุดเขตแดนนะของประเทศเวียดนามนะฮะแล้วก็ด่านเวียดนามอยู่ข้างหลังเราแล้วเย้นะฮะตอนนี้ข้ามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะสแตมป์เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็กำลังมุ่งไปทางลาวนะฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นตรงข้ามลาวอีกทีนะแต่ว่าไม่มีปัญหานะเชื่อว่าไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าเราข้ามด่านมาอย่างถูกต้องนะจ่ายเงินไป 200,000 เวียดนามดองนะหรือประมาณ300 บาทนะตอนนี้เราก็โบกมือเอาลานะ bye bye นะ bye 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 นะ bye bye ประเทศเวียดนามนะแล้วก็โอเคฮะ Welcome to Lao country ไปเลยดีใจดีใจดีใจเอามอเตอร์ไซค์ขับได้ ลุยลุยลุยไอ้เขียวลูกพ่อมึงจะได้ลุยลาวแล้วเว้ย ไปไปไป เย้นะฮะลาวลาวลาวอยู่ตรงนี้เองใกล้ใกล้ใกล้ๆนี่หมุดฝั่งลาว โอเคฮะลาวเราก็ภาษาเดียวกันไม่น่ามีปัญหานะ โอเคไหม ไปดูกัน ฮะสวัสดีฮะทุกคน <laughs> มืดหน่อยนะมืดหน่อยนะมีอะไรให้ดูนะนับ 1 2 3แต่เด้มนะ <laughs> ก็พิเศษนิดนึงนะตอนนี้บนข้ามด่านมันเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้อยู่ฝั่งลาวแล้วนะฮะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เอาเอกสารต่างๆนะครับให้เจ้าหน้าที่เขาดูนะแล้วก็จ่ายตังค่าภาษีนะประมาณ120 บาทนะก็โอเคฮะตอนนี้ไอ้เขียวเรานะพร้อมที่จะไปลุยนะสำรวจให้ทั่วประเทศลาวนะโอเคฮะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องไปเมืองแรกก่อนเพราะว่าตอนนี้เงินก็ยังไม่ได้แลกนะซิมก็ไม่มีนะเมืองที่อยู่ใกล้ๆก็ไม่รู้ชื่อว่าอะไรนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขับไปตรงนั้นนะดูในแผนที่ไม่น่าจะไกลนะอาจจะสักประมาณ10 โล15 โลไม่เกิน20 โล <laughs> โอเคฮะไปเราลุยกันดีกว่าฮะเย้ไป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 ลุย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  โอเค ว่าแต่ประเทศนี้เขาขับเลนซ้ายเลนขวาเนี่ย <laughs> รู้สึกน่าจะเหมือนกันนะ โอเคฮะ เราไปลุยสำรวจเที่ยวลาวกันให้ทั่วเลยดีกว่า น่าจะอยู่สัก2 เดือนดีกว่า โอเคฮะ นี่ฮะ ความเจริญเริ่มมาเยือนแล้ว <laughs> ก็คือ ประเทศเวียดนามนะก็โอเคฮะถนนยังพอได้อยู่นะครับ ก็ยังมีลาดยางนะแต่ อดนะ แต่นี่นะลาวก็เข้าลาวมาปุ๊บก็ดินแดงเลย <laughs> สนุกอ่ะทริปนี้ โอเคฮะ ไปต่อ ก็ตอนนี้นะฮะเราก็ <laughs> ได้ร้านข้าวแล้วเย่นะฮะก็อยู่ตอนนี้นะฮะมันอยู่ที่เมือง เวียงชัยใช่ไหมเวียงชัย
ใช่
เวียงชัยนะ น่าจะห่างจากด่านประมาณสัก60กิโลเมตรได้แล้วแต่โอ้โหแม่งโคตรสุดยอดนะอย่างที่ให้ดูในทางนะที่ถ่ายคลิปให้ดูนะฮะก็ ทางประมาณสัก60กิโลน่าจะได้นะแต่เราขับกัน2ชั่วโมงครึ่งโหว่าไปแล้วนะแต่มันดีนะโอ้โหแบบก็ไม่เป็นไรฮะเราไม่รีบอยู่แล้วมาลาวเราก็จะชิวๆนะเราจะไปสำรวจให้มันทุกเมืองเลยฮะแล้วเราก็จะเจอทางแบบนี้บ่อยมากนะซึ่ง เมืองประเทศลาวนะชอบมากนะบอลชอบมากนะตรงที่ว่าคุยกันรู้เรื่องนะนี่เจอ คนลาวนะเขาก็ทานข้าวอยู่เขาก็ชวนเรานั่งแล้วก็ถามสั่งแล้วก็ช่วยเต็มที่นะเพราะว่าเราไม่มีเงินลาวนะเรามีแต่เงินเวียดนามกับเงินไทยนะครับก็ไม่รู้คุณป้าเจ้าของร้านเขาจะรับหรือเปล่าไม่รับผมก็กินฟรีอย่างงานนี้ <laughs> เพราะเราไม่มีเงินลาวเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเรานอนที่เมืองนี้มีธนาคารบอก
มี
มีนะเขาบอกว่าจะต้องแลกเงินเป็นเงินลาวนะมันจะสะดวกนะซึ่งจะต้องแลกที่ธนาคารนะเดี๋ยวเราหาวัดหากางเต็นท์อะไรนอนกันแถวนี้นะนี่มาผู้สาวลาวกับผู้บ่าวลาวนี่นะหน้าตาดีทั้งคู่เลยนะ <laughs> อ้ายชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อท่าน
ฮะ
ท่าน
ชื่อทันนะชื่ออะไร
นา
ชื่อนานะฮะเนี่ย ก็โอเคนะเรา happy นะประเทศนี้นะเราอยู่เวียดนามมา2 เดือนนะเราไม่ค่อยได้คุยกับใครผมว่าแม่งประเทศนี้ผมโม้แหลกแน่เลย คุยภาษาเดียวกันนะคุยกันรู้เรื่อง โอเคฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่าทานข้าวเปียกก่อนนะที่นี่เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวนะเรียกว่าข้าวเปียกนะก็จะมีข้าวเปียกมีเฝอใช่ไหม
อืม
นะฮะก็โอเคฮะเดี๋ยวยังไงทานก่อนแล้วกันหิวแล้วตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวเรามารอข้าวเปียกกันโอเคฮะมื้อแรกเท่าไหร่นะเท่าไหร่
อ่า
กี่กีบ
ไล่ซื้อเงินว่านนี่บ่ เงินว่านนี่มัน เจอละกี่
อ้าวเป็นเงินกีบเป็นประมาณ 10,000
เป็นเงินกีบ อ๋อ 10,000 กีบนะ 10,000 กีบเงินบาทนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะน่าจะประมาณสัก40 บาทนะน่าจะประมาณนี้นะโอเคฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่าทานข้าวเปียกก่อนแล้วกันชั่วโมงนี้อะไรก็ได้ละหิว <laughs>
มันหลอก
มาแล้วฮะข้าวเปียกเรามาโซ้ยกันดีกว่าฮะ
อืม
เห็นสองคนเขากินแบบ น่าจะแซ่บดีนะไอ้นี่ไม่ อันนี้เป็นคล้ายๆแบบถั่วปั่น น่าจะคล้ายๆเหมือนถั่วลิสงเลยนะฮะ บ้านเราก็จะแบบ แค่แบบตำๆใช่ไหมอันนี้คือแบบปั่นจนแบบละเอียดเลยนะ แล้วก็ นี่ฮะเราก็บีบมะนาวลงไปสักหน่อยนะเพิ่มความเปรี้ยว มีพริกด้วยนะ คือแบบดีใจนะลาวนี่ดีใจตรงนี้ว่าเฮ้ยมีอาหารแบบรสจัดจ้านนะฮะเพราะว่าเวียดนามนี่เขาไม่ค่อยกินเผ็ดกันเท่าไหร่นะ แล้วเราแบบ เราก็ชอบกินเผ็ดอ่ะ เดี๋ยว จังหวะดีๆเดี๋ยวไปหาส้มตำกิน พริกไม่กล้าใส่มากนะเพราะว่า
เวียดนามนี่เลยไปแขวงเท่งหัวบ่
ฮะ
เท่งหัว
ตรงไหนนะ
เท่งหัวแขวง เท่งหัว
คืออะไร
แ
มันเป็นแขวง
อ๋อแขวงนะ
ขวง
แขวงไหนนะ
อยู่ไทยมันเป็นจังหวัดบ่อยู่ไทยนะ
จัง
อ๋อใช่ใช่ แขวง แขวงไปถึงเขาเรียกอะไรนะพะยางนะ พะยางรู้จักไหมเลยซาปาไปอีก ขึ้นไปขึ้นเหนือเนี่ย
เหนือบ่ขึ้นเหนือบ่มีแต่ลง
ไป มาไอ้นี่มาจากโฮจิมินห์ใช่ไหมโฮจิมินห์แล้วก็เว
โฮจิมินห์โฮจิมินห์ เว้
ดานังฮอย ดานังฮอยอันแล้วก็ฮานอยฮานอยเสร็จแล้วขึ้นไปอีกถึงจีนน่ะ
คนจีนโอ้
ถึงจีนน่ะวนถึงจีนเลยแล้วก็กลับลงมา
บ่ เป็น
แล้วมาเนี่ยนาแมวเนี่ย
นาแมวผ่านทางนาแมวต้องผ่านทางเท่งหัวติ
น่าจะผ่านนะแต่บางทีไม่รู้จักเพราะว่าอ่านไม่ออก
ผ่านเท่งหัว
<laughs> อ่านชื่อบางทีเราไปใช่ไหมเราอ่านชื่อภาษาอังกฤษก็ไม่ออกนะ
คนลาวกับคนไทยนี่ไปคล้ายกัน
คล้ายกันเมืองลาวนี่เราจะ อู้อร่อยอ่ะอร่อยมากนะครับ
ส่วนหลายแม่นอยู่เวียงจันทน์เนาะกับสะหวันนะเขตมักไปไทย
ใช่ใช่ น้ำปลาตาปลาหมึกโอ้โหฟิน โอ้ชอบลาว มาแล้วแบบ รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน นี่นะคนลาวเขาก็นี่นะ ผงชูรสนะ เอ๊ะอันนี้อ๋อนี่น้ำตาลนะน้ำตาล เขาก็จะมีผงชูรสให้ใส่ด้วยนะกับกะปินะแล้วก็ผักเพียบเลยนะ แต่ว่าเราไม่ใส่ดีกว่าเพราะว่าอร่อยอยู่แล้วนะ โอเคฮะ ทานข้าวดีกว่ารีบนะอ๋อลืมบอกน้องทันนะน้องทันเดี๋ยวจะชวนไปนอนบ้านนะเราไม่ต้องนอนวัดแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปนอนบ้านนะมานอนมาดูว่าบ้านคนพื้นที่ท้องถิ่นว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ใครชวนนอนชั่วโมงนี้เรานอนหมดนะประหยัดตังค์นะตังค์ไม่ค่อยจะมี <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวทานก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านน้องทันนะ ครับก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มนะฮะอยู่ที่ใจกลางสี่แยกนะฮะเมืองเวียงชัยนะฮะซึ่งก็คือจากล่าสุดใช่ไหมฮะที่เจอกับน้องทันนะฮะแล้วก็แฟนเขานะ พอดีเขากับแฟนนะ มาคุยกันตรงนี้นะแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาขอไปส่งแฟนแป๊บนึงนะครับแล้วให้ผมรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเขาจะมารับพาไปนอนบ้านนะ แล้วก็เลยไปไปมาๆนะนี่รอมา1 ชั่วโมงนะจริงๆครึ่งชั่วโมงก็น่าจะรู้เรื่องแล้วนะแต่ว่าอยากจะให้ชัวร์เลยนะก็เลยรอ1 ชั่วโมงนะเขาก็ยังไม่มานะตอนนี้3 ทุ่มแล้วนะ สงสัยเขาคง อาจจะติดความจำเป็นบางอย่างนะเพราะว่าเข้าใจว่าเจตนารมณ์แรกเนี่ยผมเชื่อว่าเขาอยากจะให้ผมไปพักกับเขาจริงๆนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาอยู่กับพี่สาวด้วยนะแล้วก็พอผ่านไปชั่วระยะหนึ่งเนี่ยแล้วก็อาจจะด้วยการไปปรึกษากับพี่สาวเขาหรืออะไรเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่เหมาะสมนะก็เลย เอาเป็นว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรา3 ทุ่มแล้วคิดว่าน่าจะยังพอมีวงมีวัดนะหาที่ไปกางเต็นท์ได้นะเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะเรื่องที่นอนนะก็โอเคฮะจริงๆเรื่องน้องเขาก็ไม่ซีเรียสนะเพราะว่าก็ตามนี้ตามนั้นนะเข้าใจนะยังไงจุดประสงค์แรกของเขานี่ก็คือหวังดีแน่นอนนะครับอยากจะให้เราไปพักด้วยแต่ว่าโอเคอะไม่เป็นไรฮะพอพิจารณาแล้วเขาก็อาจจะติดความจำเป็นบางอย่างนะอย่างน้อยก็ต้องขอบคุณเขาอะนะฮะที่ กลายเป็นว่า เราได้กินข้าวนะถึงแม้ว่าเราจะจ่ายตังค์เองแต่ว่าตอนแรกเนี่ยทางร้านเขาไม่รับเงินบาทหรือว่าเงินเวียดนามนะก็ได้ยืมเงินน้องเขาจ่ายไปก่อนนะไม่งั้นก็ต้องแก้ปัญหาตรงนั้นเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายเขาก็พาเราไปซื้อซิมนะฮะก็ตอนนี้มีซิมมีเน็ตให้ใช้นะก็โอเคฮะเอาตามนี้แล้วเดี๋ยวผมไปหาที่พักนะฮะอาจจะนอนข้างทางแถวสวนสาธารณะแถวอะไรเนี่ยผมนอนได้หมดละ แล้วก็เดี๋ยวไปดูวัดก่อนถ้าวัดไม่ได้ก็เนี่ยตรงนี้มีสวนสาธารณะนะเดี๋ยวเรามากางเต็นท์แล้วก็รีบตื่นเช้าๆนะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะเรื่องที่นอนนะโอเคฮะตามนั้นเดี๋ยวยังไงวันนี้ราตรีสวัสดิ์ก่อนแล้วกันนะเพราะว่า มันถ่ายกลางคืนมันถ่ายไม่ค่อยเห็นแล้วนะอันนี้ก็อาศัยแสงสว่างข้างหลังนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมได้นอนที่ไหนพรุ่งนี้เรามาดูกันนะฮะโอเคฮะราตรีสวัสดิ์ฮะสนุกดีนะฮะกับประเทศลาวนะฮะวันแรกของการเดินทางนะครับหักมุกหักมุมกันซะแล้วนะ โอเคฮะไม่มีปัญหาเรายัง happy อยู่นะครับไปฮะหาที่นอนกันดีกว่าโอเคบ๊ายบายฮะเจอกันพรุ่งนี้ ครับก็ ตอนแรกนะว่าจะ ราตรีสวัสดิ์นะเพราะว่า มันคิดว่ามันจะมืดนะแต่ว่าตอนนี้ สุดท้ายมาขอนอนที่วัดนะ แต่เขาใจดีนะ เอากับข้าวเอาข้าวเหนียวมาให้กินนะ มีปลากระป๋องด้วยมีกล้วยมีน้ำ สุดยอดมากครับ <laughs> เนี่ยคือถ้าหากไม่โดนเทนะ <laughs> ก็ไม่ได้มาเจอแบบนี้นะ กางเต็นท์ อยู่ในหอระฆัง วัดเป็นวัดบ้านๆนะวัดเล็กๆแต่ว่า พาใจดีมาก อร่อยอ่ะ ผัดหมูใส่เห็ด กินกับข้าวเหนียว ก็โอเคนะ วันแรกที่เราประทับใจดี <laughs> มีหลายเรื่องราว เดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้นะ ที่เที่ยวคงไม่ค่อยมีอะไรอะแต่ว่าเรื่องมันคงเยอะ โอเคฮะวันนี้ราตรีสวัสดิ์ของจริงละ เดี๋ยวรีบทานนะทานเสร็จเข้าเต็นท์เพราะว่าจะต้องรีบปิดไฟ โอเคบ๊ายบาย